ในแต่ละกลุ่มสาระเนี่ยนะครับ เอ่อของเรามันมันไม่สูงกว่าระดับประเทศ นะครับ ซึ่งตัวมาตรฐานขั้นต่ำเนี่ย เราจะดูว่า ผลการสอบโอเน็กของเราเนี่ย มันสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศหรือไม่ของเราไม่ทะลุ นะครับ แล้วก็ เราทราบดี ว่าคุณครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย
ที่ประทับใจแล้วก็ตื่นเต้น และเป็นข้อมูลใหม่ที่รับรู้เมื่อวานเขามีจังหวัดเคลื่อนที่ท่านผอเขตมอบให้ไปร่วมกับจังหวัดเคลื่อนที่ที่โรงเรียน วัด
Afternoon teacher เราก็ คุณครูเด็กตอบเราว่า good afternoon teacher ครูก็แห่เจอผอโสพลผอโสพลบอกตลอดพอดีชั่วโมงภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีเฉพาะตอนบ่าย เราเนี่ยเข้มแข็งจริงๆเลยป ห้า ยังเจอกันตอนเช้าเป็น good afternoon อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่เด็กเขาซื่อนะคะเขาตอบมั่นใจมากเลยแล้วเราบอกว่าเรามาได้กำไรเพราะเราทักเขาแค่ good morning เขาบอก good morning teacher ให้ได้หัวเราะกันก่อนว่าสิ่งต่าง
แล้วก็สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเนี่ยก็ไปทำกันที่ บ้านอัมพวารีสอร์ทนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะผมจำวันที่ไม่ได้แล้ว ทีนี้นึกนึกวันที่ไม่ออก แล้วอาจจำเป็นต้องใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับใช้อินเทอร์เน็ตนะในการสืบค้นข้อมูลหรือรับส่งข้อมูลอะไรกันนะครับก็